อันนี้บ้านเขา
เอาก็มาจอดบนบนนี้มัน
นี่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจอด
ไม่งั้นชุมชนต้องจัดระเบียบเองพี่ว่า
พื้นที่ส่วนบุคคล
วัน วันที่จัดได้ฝั่งจอดได้ฝั่งนี้ วันที่จอดได้ฝั่งนี้ พี่พี่เป็นพี่ต้องคุยร่วมร่วมกันกับชาวบ้าน ว่าจอดได้ตรงไหนแนวเดียวต้องแนวเดียวไม่ใช่จอดทั้งสองฝั่งแบบนี้ ไม่งั้นรถมันไปไป
มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยหนูก้มดูนี่เป็นมอเตอร์ไซค์
ต้องมีจัดวันคู่วันที่
เออต้องคุยต้องจัดระเบียบให้เขาเพราะเขาก็ต้องจอด แต่ต้องจอดแค่ฝั่งเดียวไม่ให้ไม่ได้จอดทั้งสองฝั่ง
ตรงนี้เป็นที่ฐานะ
พี่มาดูความเรียบร้อยในชุมชนมาจัดระเบียบ จ้ะคราวนี้วันนี้มันเกินรางทางเท้าออกมา เราจะขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องโดนจับนะ เราก็ต้องจับ